อ่ะพูดงานวันนี้ก่อนเลยกันนะคะ
เอ่อวันนี้วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่เราได้แบบว่าเรียกว่ามาร่วมแบบว่า congratulation เพื่อนๆด้วยที่ได้รางวัลครับแล้วเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับเรียกว่าคนทางเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในวงการของเออวายของพวกเรา
ครับ
นะครับผมก็อัปเดตผลงานกันไหมครับสำหรับฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะตอนนี้ก็ซีรีส์รักปากแข็งกำลัง on อยู่ค่ะ สัปดาห์นี้ก็ อี พี ที่แปดแล้วค่ะกำลังเข้มข้นเลยเนาะ
นะครับโอเคฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะ
ตอนนี้ครับกำลังใกล้จะได้รับชมกันนะครับ ในสิ้นเดือนตุลาคมนี้กับต้นเดือนพฤศจิกายนกับซีรีส์เรื่องอาสงไขยครับ
ครับผมก็จบสอง สองโปรเจกต์นี้นะครับ เราทาง Idol Factory ยังมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อี ดี เอ เองนะครับผมแล้วก็ยังมีทางเอ่อ Four Element ที่เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ Y เอ่อ Girl Love สี่เรื่องนะครับรวมถึงผลงานเองครับ รายการ T-Pop Stage Show ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
อย่างฝั่งนี้เออฝั่งนี้รักปากแข็ง อี พี แปดที่กำลังจะถึงเราก็คือแบบเติบโตขึ้นละ
นี่
พาไปประมาณกี่ปีนะ
เจ็ดปี
เอาเจ็ดปีเป็นไงบ้างไหนรีวิวให้แฟนคลับอยากดูหน่อย
ก็ ก็โตขึ้นแล้วก็จะเห็นมุมมองความคิดของทุกตัวละครที่เขามีความโตขึ้นเนาะ
ก็เห็นความคิดต่างกันเออจากที่เมื่อก่อนจะกินตามพื้นที่ตลอดตอนนี้เป็นพี่ตามให้กินมา
อ่าใช่
อ้าวแล้วตอนนี้เอ๊ะเป็นยังไงเอ่ยเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้มีปล่อย teaser ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันที่ยี่สิบหก
เร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูการเรียกว่าเป็นเป็น pre ก่อนว่ากว่าจะเฟ้นหาน้องๆหลายชีวิตหลักเกือบพันเนี่ย มาเหลือ สิบหก คนสุดท้ายได้เป็นยังไงในประมาณ อี พี สอง อี พี ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูกันในบ้านของ อี ดี เอ กันว่าเป็น Reality ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าน้องๆ กว่าจะมาเป็นศิลปินกันเนี่ย กว่าจะบุกป่าฝ่าดงความฝันมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่เพราะ
นะครับ
teaser ที่ออกมาจิ้นมากเลย
นะครับใครก็อยากมาเราก็ติดตามด้วยครับ ติดตามอย่าง อี ดี เอ เนี่ยอย่างทาง Workpoint เองนะครับแต่เรา Factory เราดูได้เจอทุกช่องนะครับ ทางเดี๋ยวช่อง เจ็ด เอง Four Element ก็จะตามมาต่อนะครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างฝั่งนี้เป็นยังไงเห็นช่วงนี้ก็นอกจากผลงานละครแล้วก็จะมีเราแบบไปทัวร์ไป meet อะไรแบบหลายที่มาก
อ๋อ
ก็มีอีเวนต์มากมายครับ ตอนนี้ก็ใครที่ติดตามบิลลี่เบ้บก็เตรียมตัวเรียกว่าพักผ่อนกันมานาน
ใช
ช่วง่นี้คือเตรียมเปิดศึก
อ๋อ
ช่วง YouTube ของพวกเราก็ยังมี
ครับผม
พี่อยู่
ใช่ครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวแบบจะฝากอะไรกับพี่พี่สื่อหรือแฟนคลับไปอ่าเป็นท้ายไหมเอ่ย
นะครับท้ายสุดนี้นะครับก็ฝากติดตามเองไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Somewhere Somehow นะครับแล้วปากแข็งเองที่ตอนนี้กำลังเรียกว่า on air เข้มข้นเลย อี พี แปด แล้ว
ค่ะ
นะครับผมอสงไขยเองที่เร็วๆนี้จะมากันมาดูแบบเรียกว่าเป็นซีรีส์ period period นี่ก็แบบว่า
ใช่
จริงๆจะเรียก period ไหมก็เป็นหลายอย่างยุคหลายสมัยเหมือนกันเนาะหลายชาติเหมือนกัน
หลายยุคเลยครับหลายยุคเลย
มารู้กันว่าความรักของเขาจะสมหวังกันหรือเปล่านะครับตามมาหลายยุคหลายชาติมากๆนะครับอย่างที่บอกว่า
ครับผม
Four Element เองที่จะ on air เร็วๆนี้กัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อี ดี เอ เองที่น่าจะ on air เร็วกว่า <laughs> นะครับรายการ Reality เองนะครับเฟ้นหาแล้วก็นักแสดง Girl Love รุ่นใหม่นะครับก็ฝากติดตามในทุกๆโปรเจกต์ของทาง Idol Factory ด้วยครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่มีคนช่วย